เป็นไร
น้องกลัวหมอจะมาฉีดยาน้องจะมาเจาะเลือดน้องจะมาให้น้ำเกลือน้องไม่เอา
แล้วน้องไม่อยากหายเหรอคะ
ไม่ อยากหาย
อ้าวไม่อยากหายอยากอยู่โรงพยาบาล
อยากจะกลับบ้านแต่ไม่อยากหาย
อ้าว ถ้าไม่หายแล้วคิดว่าหมอจะให้กลับบ้านไหม
น้องจะให้กลับ
กลัวทำไมหมอคนสวย กลัวทำไม
หมา
หมอคนสวยไม่ใช่เหรอชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สวยนี่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครสวยในโลกนี้
จริงเหรอ
มีแต่พี่นัทกับแม่
ทำไมอ่ะ พี่นัทกับแม่ทำไม
เพราะน้องกลัวมาได้ฉีดยาให้เจาะเลือด
แล้วหมอ หมอบอกแล้วว่าหมอไม่เจาะเลือดไม่ฉีดยา
ไม่ให้น้ำเกลือด้วย
แล้วถ้าน้องกินข้าวไม่ได้ก็ต้องเจาะนะคะ
กินก็ได้กินกิน
อืม แล้วร้องทำไม กินได้ไหม อ๋อถ้ากินได้ก็ไม่ต้องเจาะเลือดไม่ต้องเจาะน้ำเกลือ
กินได้
ก็กินเลย กินได้ก็กินสิคะ
แต่กินไม่หมดนะ
ไม่หมดก็ต้องกินให้เยอะที่สุดถึงจะมีแรงเข้าใจไหมคะ
กินเยอะแต่น้องกินไม่หมดนั่นแหละ
แล้วเขาไม่ได้บอกว่าให้กินให้หมดเขาบอกว่าให้กินให้เยอะๆจะได้มีแรงเข้าใจไหม หืม เข้าใจไหมเนี่ยพูดตั้งนานแล้ว ฮะ กินดิแล้วเจ็บในปากอีกไหม เจ็บไหม
อืมแป๊บ
เจ็บไหม เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วก็กินให้เยอะๆโอเค